หนูไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษเพราะหนูกลัวค่ะ
His name is Christopher Wright. He teaches English to Thais. He creates English design and today's teaches with fire.
หนึ่งปัญหานะครับที่ผมเจออยู่เสมอนะครับก็คือหลายๆ คนอยากจะพูดภาษาอังกฤษได้ แต่ในจิตใต้สำนึกลึกๆข้างในเนี่ยนะครับ ก็มีความกลัวเกิดขึ้น ในภาษาอังกฤษเขาบอกเลยครับคำว่าปมเนี่ยก็จะแปลว่า hidden fear ความกลัวที่ซ่อนเร้น แต่สำหรับภาษาอังกฤษกับพี่น้องชาวไทยหลายๆท่าน มันไม่ได้ซ่อนเร้นนะครับ มันออกมาอย่างชัดเจนเมื่อตอนที่ชาวต่างชาติเดินเข้ามา หรือจะต้องทำอะไรที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษ เช่นสัมภาษณ์งาน หรือจะต้องไปขายของ หรือจะต้องไปพูดคุยบอกทางฝรั่งเป็นต้น และคำถามนะครับก็คือ แล้วความกลัวพวกนี้มันจริงไหม เรากลัวไปทำไม แล้วเราสามารถที่จะก้าวข้ามความกลัวพวกนี้ได้หรือเปล่าคำตอบนะครับก็คือก็ต้องได้สิครับ แล้ววันนี้มันจะดีไหมล่ะครับ ถ้าเราสามารถที่จะตัดความกลัวนี้ออกไปคือ cut out หรืออย่างน้อยก็คือลดความกลัวพวกนี้ลงมาก็คือ cut down ในอดีตเนี่ยนะครับ ผมเคยกลัวกบมากๆครับ วันนี้ผมมีภาพมาให้ดูเนี่ยนะครับ ก็คือผมกำลังยืนจับกบอยู่เห็นไหมครับ ผมร้องกรี๊ดแทบจะแต๋วแตกเลยเนี่ยนะครับ แต่วันนั้นเนี่ยนะครับผมบอกเลยครับ คือวันที่ผมพยายามจะไปเอาชนะและก้าวข้ามความกลัวของกบให้ได้ เพราะพอผมมารู้เนี่ยนะครับว่าที่จริงแล้วกบก็ไม่ได้มีความอันตราย ไม่ได้กัดเราเจ็บ ไม่ได้มีพิษ ไม่ได้มีอะไรเนี่ยนะครับ แต่แค่เป็นการกลัวของผมตอนเด็กๆ คือมีกบเคยกระโดดอยู่บนหัวผมเนี่ยแล้วผมก็เลยกรี๊ดฝังใจตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยนะครับพอมนุษย์มีความกลัวหลาย ๆ อย่างฝังแล้วก็สะสมอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราไม่กล้าที่ทำอะไรดี ๆ ที่มีประโยชน์ ที่ทำให้เรานั้นก้าวหน้าและประสบความสำเร็จและความสุขได้ ดังนั้นวันนี้เราจะมาดูนะครับว่าผมทำยังไง และคุณควรจะต้องทำยังไง และพี่น้องชาวไทยหลายคนที่ก้าวข้ามเอาชนะความกลัวภาษาอังกฤษ กับการเรียนภาษาอังกฤษกับการต้องคุยกับชาวต่างชาติ เขาทำยังไงกันบ้างครับ สิ่งแรกเลยนะครับคำว่ากลัวก็คือ scared รู้สึกกลัว scary คือน่ากลัวนะครับ I'm scary ฉันน่ากลัว จะบ้าเหรอจ๊ะ I'm scared ฉันรู้สึกกลัว หรือ afraid ก็คือกลัว หรือจะใช้คำว่า fear ก็คือความกลัวนั่นเองครับ วันนี้เราจะมาลองดูนะครับ คือความกลัวแบบลบและความกลัวแบบบวกเออมันมีด้วยเหรอครับเนี่ย negative fear กับ positive fear มันก็คือการบริหารจัดการจิตของเราครับ ฝั่งลบก็คือฝั่ง devil กับฝั่ง angel ก็คือฝั่งบวกครับ ความกลัวแบบลบเนี่ยนะครับจะมีอะไรบ้าง อันดับที่1เนี่ยนะครับก็คือ freak out นั่นเองครับ freak out แปลว่าอะไรครับ กลัวจนออกอาการทั้งที่ไม่มีอะไร เพื่อนผมคนนึงนะครับ เป็นคนที่ตัวใหญ่แข็งแรง เจอใครไม่เคยกลัวสู้ยิบตา แต่พอเจอนกพิราบทีไร วิ่งหนีนกพิราบอย่างกับเป็นเด็กเนี่ยนะครับ ที่เห็นผี นกพิราบคงจะคิดนะครับ กูควรจะกลัวมึงนะ ไม่ใช่มึงกลัวกู อันดับที่สองนะครับก็คือ freeze หรือ freeze up เวลาเรากลัวอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับ เราก็จะเป็นไงครับ ตัวเราจะแช่เราจะนิ่ง เราจะแข็งสมองจะหยุดทำงานร่างกายจะหยุดขยับเนี่ยนะครับ เพราะเราทำตัวไม่ถูก ดังนั้นนะครับมนุษย์หลาย ๆ ครั้งเวลากลัวมาก ๆ เช่น ชาวไทยเจอฝรั่งแล้วต้องพูดภาษาอังกฤษต่อหน้าชาวบ้าน ก็จะ อย่างเงี้ยฮะ freeze เพราะอะไรครับ สตินะครับผมมันขาดลมหายใจหรือเปล่าไม่รู้3เนี่ยนะครับ หลายคนถึงขนาดกลัวจนต้องอ้าอ้าก็คือ fly away บินหนีไปเลยครับ ไม่เอาแล้ว ทั้งที่มันไม่ได้มีอะไรน่ากลัว มันไม่ได้อันตราย ไม่เจ็บ ไม่ตาย ไม่เสียเงินทองมากมาย ไม่ติดคุก ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน แต่แค่จิตของเรามันโนขึ้นไปเอง ก็เลยบินหนีกันไปครับ บินหนีความสุขความสำเร็จที่ตัวเองอยากได้ แต่แค่ต้องก้าวข้ามความรู้สึกอันนี้ไปก่อน 4 ก็คือ fade out ผมเจอเสมอครับ หลายๆคนเวลามาเรียนภาษาอังกฤษกับผมเนี่ยนะครับแหมมากันวันแรก ๆ แต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับจะเห็นเลยครับว่าห้องเรียนจะค่อยๆเล็กลงน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆ หลายๆคนเนี่ยนะครับ fade ออกจากห้องเรียนผมเพราะว่ากลัว บางคนก็เป็นเพราะว่าอายที่จะพูด บางคนก็เป็นเพราะว่าขี้เกียจนั่นเองครับสามขี้ที่ทำให้เรานั้นไม่ไปต่อในชีวิต กดลงมันไปซะก็คือขี้อาย ขี้เกียจและขี้กลัว และ F สุดท้ายเนี่ยนะครับของความกลัวแบบลบๆ คืออะไรไหมครับคุณผู้ชม fail เราจะล้มเหลว หลาย ๆ ครั้งความกลัวบางอย่าง อาจจะไม่ได้มีผลกระทบที่สำคัญหรือว่าจริงจังและตรงไปตรงมากับชีวิตของเรา แต่ความกลัวบางชนิดเนี่ยนะครับ จะทำให้เรานั้นได้รับผลกระทบที่ลบและไม่สุขและไม่สำเร็จสักทีดังนั้นมันจะดีกว่าไหมล่ะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนความกลัวแบบลบ ๆ ให้มาเป็นความกลัวแบบบวกๆ 5 อย่างของความกลัวแบบบวกๆมีอะไรกันบ้าง F ที่1เนี่ยนะครับก็คือ face face ก็ไม่ใช่หน้านะฮะ แต่ face ก็แปลว่าเผชิญหน้ากับความกลัว เมื่อไหร่ที่คุณเจอความกลัวของคุณ ก็เผชิญหน้ากับมัน แต่ถ้าเจองูเห่าหรือเจอเสือ ก็ไม่ต้องไปเผชิญหน้ากับมันมากนะครับ แต่ถ้าเจอภาษาอังกฤษและเจอชาวต่างชาติ คราวหน้านะครับ ลองเข้าไปดูครับ face your fear เผชิญหน้ากับความกลัว F ที่2นะครับก็คือ focus focus ก็คืออะไรครับ มีสติ มีสมาธิ ใจเย็นๆ อย่าให้ความกลัวนั่นนะครับ มันมากัดกินเรา focus ใจเย็นๆ focus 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 อันดับที่ 3 ก็คือ fight fight your fear สู้กับมันนั่นเองครับนี่นะครับ เมื่อไหร่ที่เรากลัวให้สู้ เมื่อไหร่ที่เราอายก็ต้องกล้านั่นเองครับ แต่บางเรื่องเนี่ยนะครับ มันเป็นความกลัวที่ถ้าคุณสู้กับมัน และเอาชนะมันได้เนี่ยนะครับ คุณจะได้ความสุขและความสำเร็จอีกเยอะมากเข้ามาสู่ชีวิตของคุณอย่างแน่นอน อันดับที่4เนี่ยนะครับก็คือ forward move forward เดินไปข้างหน้า แทนที่จะบินหนี แทนที่จะเฟดตัวออกไปนะครับ แทนที่จะยืนนิ่ง ๆ แล้วก็เดินถอยหลังกลับเนี่ยนะครับ move forward เดินเข้าไปเลย และหลายครั้งเนี่ยนะครับในชีวิตผมเจอกับสิ่งที่ผมกลัว หรือสิ่งที่ผมไม่แน่ใจ แล้วผมก็นั่งคิดครับว่าถ้าผมทำสิ่งนี้แล้วผมประสบความสำเร็จ ผมจะได้ผลลัพธ์แล้วก็ได้รางวัลที่ดี แต่ถ้าผมไม่ทำผมจะได้รับผลกระทบ และบทลงโทษที่แย่จากนั้นก็เดินหน้าไปเลยสิครับ ดังนั้นเขาบอกเลยครับ เมื่อไหร่ที่เรากลัวปุ๊บอย่าคิดเยอะ fight your fear focus เดิน forward นั่นเองครับ move forward เดินเข้าไปเลยครับ เดินเข้าไปเลย ส่วน F ที่ 5 นะครับก็คือ friend your fear หรือจะใช้คำว่า familiarize มาจากคำว่า familiar ที่แปลว่าคุ้นเคย คุ้นชินทำตัวให้เราคุ้นเคย คุ้นชิน เป็นเพื่อนกับความกลัวและสิ่งที่เรากลัวให้ได้ บางครั้งนะครับ มันก็อาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่น่ารักที่สุด สิ่งที่น่าคบหาที่สุด เราจะมาลองสู้กับความกลัวของเราหน่อยดีกว่าไหมล่ะครับ แล้ววันนี้อยากจะบอกเลยนะครับว่า ถ้ามนุษย์เราพยายามที่จะตัดและลดละเลิก สิ่งที่เรากลัวหลายๆอย่างออกไปจากชีวิต มันจะทำให้เรากลายเป็นคนที่คิดได้ มันจะเป็นคนที่ทำให้เรานั้น เวลาเจอสิ่งที่เรากลัว เราจะสู้ เวลาเราอาย เราจะกล้าทันทีครับ เอาชนะความกลัวที่อาจจะยากลำบากที่มีความสำเร็จความสุขที่รออยู่ข้างหน้าสำหรับคุณ และอันหนึ่งก็คือภาษาอังกฤษอย่างแน่นอน ถ้าคุณทำสิ่งนี้ได้ คุณจะพูดภาษาอังกฤษได้มากขึ้นครับ แต่ถ้าคุณไม่ยอมทำหรือคุณเชื่อว่าคุณทำไม่ได้ คุณก็ยังจะเป็นคนคนเดิมที่พูดประโยคในรายการของเราครับ ก็คือ ภาษาอังกฤษไม่เก่งต้องทำไงดี ก็บอกวิธีแล้วไง ก็ไปทำสิ ยังอีกไม่ไปอีก ไปสู้ความกลัวครับปะโท
His name is Christopher Wright. He teaches English to Thais. He creates English design, entertains, teaches with fire.